เดี๋ยวมากินขนมบ่น้องอ่านี่
อ่าน้องยิ้มยังชานะ
ยิ้ม ยิ้มไม่กินขนมไหม
<laughs>
แก้บ่แก้บ่
อ่า
อ่าอ่าสะอ่ะ
แกะตัวนี้อ่ะ
มีแต่ขนมแนวที่น้องเพิ่น
อ่ะกิน
เอาไปอ่ะ
มักเนาะ
เบิ่งอ่ะ
อ่ะ
ดีใจอยู่บ่น้องหล่ะฮะดีใจอยู่บ่
อ่ะ
อ่าดีใจแล้วยิ้มนี่
เอาได้นี่
อ่ะกินแล้วอ่ะ
อุ้ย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 
ลิโป้
เห็นได้
เกิน
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกะมาพบมาพ้อกับสาวบัวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยกะมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะแวะมาหาทางสาวสาเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะแวะมาเยี่ยมมายามคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะทางน้องชาอ่ามีผู้รักผู้ใหญ่ได้เข้ามาช่วยแล้วบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะทางเฮากะถือว่า เห็นใจทั้งน้องเพิ่นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางน้องนี่อ่าบ่ปากหรือว่านั่งเงียบๆเนาะมักทำลายอ่าตัวเองนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเฮาก็อยากให้มีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาช่วยอ่าให้ทางน้องเพิ่นหรือว่าไปรักษาแบบคือน้องเต้าเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นว่าจังใดก็เดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทักทายสบายดีกับเฒ่าแม่หรือว่าทางน้องเพิ่นก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะอยู่ถึงเถียงให้เถียงหน้าของน้องเพิ่นผู้แหละเนาะโลยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังใดก็ขึ้นไปหาทางน้องเพิ่นก่อนแวะมาเยี่ยมมายามคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยน้องเพิ่นมีผู้รักผู้ใหญ่เข้ามาซอยดะบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเฮาก็น่าเห็นใจทางน้องเพิ่นก็อยากให้ทางน้องเพิ่นนี้ได้ไปปินไปปัว หรือว่าซื้อหือชื่อยามากินนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปจังใดก็ขึ้นไปหาทางน้องเพิ่นก่อน
อืม
สบายดีแม่
สบายดี
อ่าไป
เปลี่ยนมุมบัดนี้เนาะ
โดย
ของตอนของผัก
ขอบใจเด้อเพิ่นได้ของต้นผักหลายเนาะ
โอ้ย
อ่ะของตอนของฝาก
ขอมุกขอบใจเพิ่น
ไว้ให้ทางน้องเพิ่นได้กิน
เพิ่นอยู่ดีแม่งกับสุขภาพเข้มแข็งเด้อ
โดยโดย
รวยแนวอยู่แนวกิน
ยังคือ
กิน
เปลี่ยนมานั่งทั้งพี่บัดนี้
นั่งพุ่นเสือบ่เอามาพี่
โอ
อืมเอ้ามันยังเพิ่นคือไปนั่งเชื่อทั้งนั้น
้
กินบ่กินบ่น้ำนี่
แกให้เพิ่นกินจักอันดูแม่เมื่อวานนี่คือว่าเห็นให้หลานญาติกินขนมบ่
โดย
แกให้เพิ่นโลดขนมน่ะ
มาลองดู
ไผให้หลานทางน้องเพิ่นหั่นบ่
บ่
กินรสเอาไข่แอปปิโป้ก็ได้เพิ่นนะ
อืม
กินอยู่บ่ ฮะ
พวมหันเพิ่นไปนั่งพุ่นบ่นะ
มันนั่งอยู่พุ่นแหละ
อืม
เอามาพุ่นแหละ
โจมบ่โจมเพิ่นมา
โจมลุกเดี๋ยวก็ดึงมา
อืม
เพิ่นกินข้าวแล้วบ่แม่
คือว่าได้เนาะ
มันก็แกะเป็น
เฮ้ยแม่เอาสิแกะหันนะ
เรียกว่ากินขนมบ่น้องนะนี่
อ่าน้องยิ้มยังชานะ
ยิ้ม ยิ้มไม่กินขนมเว้ย แก้บ่แก้บ่ อ่า
อ่ะอ่ะสะอ่ะ แกะตัวนี้อ่ะ
มีแต่ขนมแนวที่น้องเพิ่นมักเนาะ
อ่ะกินเบิ่งอ่ะ
อ่ะ
ดีใจอยู่บ่น้องหล่ะฮะดีใจอยู่บ่
อ่ะ
อ่าดีใจแล้วยิ้มนี่
อ่ะเอาเลยนี่
อ่ะกินแล้วอ่ะ
อุ้ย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 
ปีโป้
เห็นได้นี่
เกิน
เอาแม่เอาแม่
หาแก้ขนมให้เพิ่นก่อน
แม่นจะลองแกะขนมตัวนี้อันนั้นปีโป้กำลังกินแล้วกำลังเย็น
เพิ่นนอนน่ะบ่มื้อนี้
นอนแต่คืนนี่นะ
อ่ะแม่ให้ป้อนให้น้องเพิ่น
อืม
ใส่มือเพิ่นน่ะ
กินบ่อ่ะ
จับใส่มือเพิ่นน่ะแม่
เพิ่นยังบ่อยากบ่
จับก็บ่กินแล้วถ้าเพิ่นกินเองนะ
อืม
อื ม
แล้วแต่เพิ่นสิอยาก
ถ้าเพิ่นกินเองเพิ่นน่ะ
เป็นจั่งใดแบบหลานมากินนำบ่เพิ่นให้อะ
เอ้า เพิ่นอารมณ์ดีได้บ่นี่หัวได้บ่นี่
หึ
เห็นขนมลายบ่จังยิ้มเนาะ
แม่น
ดีใจบ่นาง เอ้าเอ้าเขินยังได้บัดนี้
ฮู้ได้เนาะ
อืม
เมื่อวานนี่บ่ค่อยยิ้มเนาะแม่เนาะ
บ่
อ่า
เนี่ยก็หากระชื่นอย่างนี้แหละ
อื
เพราะมันก็ยัง
ม
นั่นอยู่
อืม
ยังลึงอยู่
เอาทั้งแม่กินรสแม่เอ้ยสิเปื่อยน้ำกินรส มันเปื่อยเบิดเลยแต่โดนน่ะซื้อเกลือมา
ต้องกินนะกินได้ก็ กินได้ก็บ่ได้น้ำเย็นพิษกระเพาะ
เอา พริกกระเพาะบ่
แม่หั้นบ่
เย็นทั้งเย็นโดย
อืม
มันจะกินแต่น้ำส้ม
เอาหลานไปใส่เบิดสักคือบ่เห็น
ประดิน
อืม
เทียงค่ะ
เลี้ยงหมูได้เนาะอืมๆๆ อืม
ทั้งพ่อไปใช่จ้ะ
ที่แม่นประดินขึ้นที่กัน เทียงตัวนั้น
อืม
ประดินไปแล้วค่ะเมื่ออยู่เทียง
อืมเหนื่อยเฝ้าแล้วเนาะ
โดย
อืมๆ เพิ่นกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยังนะเพิ่นกินแต่ละมื้อ
กิน ป่นปลาแห้งเนี่ยป่น
อืมปลาแบบ
ปลาถั่วปลาชิ้น
ชื่อเอาบ่
ปลาเขามาแต่ของไทยเลยเขา
อืม
เอาให้ ลูกหลานเอาให้
คือมื้อวานนี่ตอนที่เพิ่นกินว่าสิกินข้าวแล้วตอน ลูกกลับไปเพิ่นกินบ่แม่ แกงผักขี้เหล็กน่ะ
ก็ไม่ได้กินเลยแต่ยาเลย
บ่ได้กินเลย
บ่
อืม
ไม่ได้กินเลย
อืม
หากินไม่เช้าอัน
มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยแล้วบ่แม่
มีแล้ว มาเมื่อเช้าอัน
อืม
โอ
อืมมีแล้ว
้
เลย
ทางไผแม่น่ะ
ตั้งละสามมุก
สมุกดาวันบ่
อืม
แม่น
อืมเท่าใดอะน่ะ
แบบ
หมื่น
โอ
มื้อหนึ่งอัน
สิพา
้
เด
ทั้งน้องเพิ่นไปປິ່นไปปัวบ่หรือว่าจั่งใดแบบ
เพิ่นมาให้แล้วก็ ให้ผู้แม่นี่ก็เอาน้องไปกวดเบิ่งทางบ้านเฮานี่แหละ
อื
อืม
อืมเมื่อเฮา
ม
ชื่อหือชื่อยากินแน่เนาะ
ก่อน โดยเอายามากินก่อนทำมากวดลองเบิ่ง
อืมๆๆ
อ๋อก็ดีอกดีใจเนาะที่
เพื่อมันสิหาย
แม่น
ว่ามีผู้ใหญ่เข้าก็
แม่น
หรือว่าเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะ
แม่น
แม่น
ที่เห็นทั้งน้องเพิ่นก็นี่แหละบ่ปากบ่ติง
บ่ว่าสิเป็นทางผู้ใหญ่ทางภาคส่วนใดก็ดีใจนำเนาะ
แม่น แม่นแม่น
แม่น
เราก็อยากให้น้องเพิ่นได้ไปหาหมดหาหมอ
ก็อยากให้น้องเพิ่นหายเนาะ
แม่น
แม่น
เพราะว่ามานี่เพิ่นก็บ่ค่อยปากนี่ก็กินก็บ่ได้ค่อยกินเนาะ
ยิ้มหยังน้อมื้อนี้
หรือว่า <laughs> ทางน้องดีใจเด้นี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคืน
ดีใจเด้เนาะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเด้
แม่น
อา
ซอยก็สิได้ไปเป็นไปปัวมันหยังเนาะก็ดี
ๆแม่น
สิดีใจแหละก็บ่แนวใดแหละ
เพราะว่าทางน้องนี่ก็อ่า
ก็คือ
บ่คืออ่าหยัง
ทางแม่นี่สิได้พาน้องเพิ่นไปกวดนี่ไปมื้อใดแม่
จักพังว่ามื้อวันจันทร์พุ่นแหละวันอาทิตย์น่ะ
อืม
อืม
ถ้าลูกชายเพิ่นสิเฮ็ดบุญมื้ออื่นนี่แหละ
อ๋อ
อื ม
ก็คือต้องรอฟังเบิ่งวันอาการวันจันทร์เนาะเป็นจั่งใดกะ
โดย ว่าสิไปมื้อวันจันทร์พุ่นแหละ
มื้อนี้ก็วันวันศุกร์เนาะ
อืม แม่น
อืม
แม่นๆแนวใดสิดีสิเซาก็เฮ็ดเอาเนาะเราเนาะ
แม่น
ที่มีผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาช่วยได้
แต่ว่าสิบ่ได้ไปบ่อนเก่าบ่คือไปไปอยู่พัก
จัก <coughs> จักสิไปทางใดแล้วว่าให้พวกรถเขาเนี่ยเขาเคยรู้จักวังปัวประสาทนะ
อ๋อสิถาม
อืม
ถามพวกรถเขา
สิถามรถแบบว่าเพิ่นเคยไปส่งอยู่ไสอาการแบบนี้ซั้นบ่
เออ
อืมถ้าว่ามีงบประมาณหมื่นปลายหรือว่าสองหมื่นน่าจะลองไปฝั่งไทยเนาะแต่ว่าหาก็ได้งบแค่หมื่นเดียวเนาะเราก็กวดอยู่ลาวก่อนเนาะถ้าว่าหมื่นหนึ่งนี่ไปไทยบัดย้านมันบ่เหลือเนาะสะบัวย้านบ่
โดย
แม่น
พออีก
แม่นเพราะว่าค่ากินค่าเดินทางค่า
ค่าหลายอย่างเนาะ
รถแม่น
เพิ่นน่ะเพิ่นว่าให้ไป
ค่า บ่อนพักอีก
บ้านเฮานี่ก่อนเพิ่น
อืมแม่นเนาะเพราะว่า
อืมๆ
ประมาณเฮาบ่หลายไปนี่
เงินหมื่นหนึ่ง
แม่นเพราะว่าทางน้องนี่อาการหนักเนาะ
ก่อน
อย่างขี้ร้ายก็ให้น้องเพิ่นได้กินยาเกี่ยวกับประสาทก็ยังไคเนาะ
โดย
แม่น
อืมเราได้ยินแบบนี้ก็ดีอกดีใจก็มีแต่สิมาติดตามอาการของน้องหลังจากที่ว่าน้องเพิ่นไปหาหมอแล้วเนาะกินยากับบ่
แม่น
แม่น
กินยานี่ว่าสิเปลี่ยนไปส่ำใดเนาะ
แม่น
สิถ้าอ้ายเพิ่นอยู่ก่อนว่าอ้ายเพิ่นน่ะเพิ่นสิเฮ็ดบุญเด้
อื
เพิ่นพี่น้องเพิ่น
ม แล้วบัดนี้สิไปจักคนแม่ถ้าว่าพาน้องเพิ่นไป
ไปก็สองสามคนนะ
อืมๆ
พ่อก็ไปนำบ่
พอให้อยู่นาได้บ่มีภูเขานาเนาะ
อืมดีแล้วเนาะ
อืม
ก็อ้ายเพิ่นแหละ
ก็ทางเราก็เป็นห่วงเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นก็เป็นผู้ชายย้านแบบพ่อเพิ่นเว้าเสียงดังเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นนี่ส่วนหลายสิมักเว้าเสียงดังกับน้องเนาะเฮ็ดให้น้องตกใจย้านถ้าว่าน้องนี่อยู่กับแม่ตลอดน้องก็อาจจะ
โดย
ปลอดภัยแบบว่าน้องเพิ่นบ่ย้านเนาะเพราะว่าแม่เป็นคนเว้าเสียงเบาเนาะแต่ว่าทางพ่อนี่เป็นคนที่แบบเสียงดังเนาะถึงว่าเพิ่นสิบ่ร้ายแต่ว่าเสียงดังก็เฮ็ดให้น้องสาย้านเนาะ
โดย
อืม
แม่นบ่น้องล่ะหึกินได้แม่ขนมนะเมื่อวานนี่คือญาติกับหลาน
ก็ ถือว่ามามื้อนี้จะเห็นทั้งน้องเพิ่นยิ้มแย้มนะ
สบายดีเอื้อยนะแม่นะเอื้อยเอาของผักมาให้หลายจัง
อ่าน้ำส้มกับป้าดมีทั้งขนมใดอันใดแนว
แต่ของผักมาให้หลายจังน่ะ
ดีใจบ่นาง
เดียวเมื่อเดียวเมื่อ
ดีใจอยู่บ่ คือก้มแท้นะหึ
ก็ถ้าฟังเบิ่งเนาะว่าทางน้องเพิ่นไปหาหมดหาหมอแล้วนี่ว่าหมอเพิ่นสิมียาแบบกล่อมประสาทหรือว่ายานอนหลับ
โดย
หรือบ่เนาะเฮาทางเฮาก็ถ้าว่าน้องเพิ่นง่วงหลายก็ทางแม่ก็สิได้ตัดเล็บให้น้องเพิ่นเนาะ
โดย
แม่น
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจัดยาคือกันหรือบ่เนาะทางหมอนี่
ก็ยังบ่ฮู้
อืม
บัดสิไปเอาโลดบัดห้ามบ่จักพยาธิ
แม่น
แม่น
ไปกวดซะก่อน
ต้องไปหาหมอถูกต้องแล้วเนาะ
ต้องไป
อืม
หาหมอก่อน
ถ้ากวดเห็นพยาธิแล้วก็เฮาก็ไปยื่นเอาบัดนี้ก็สิเห็นพยาธิขวานเบิดก็
แม่น
มากินไปเรื่อยๆจนเทื่อมันเซา
ต้องหารถจากบ้านเฮาออกไปหรือว่าจั่งใดแม่
ก็ว่าให้โทรเอารถตาเซึกเขาว่า
อ๋อแม่นๆเพราะว่าเพิ่นสิมารับถึงที่เนาะ
อืม
โดย
อย่างขี้ร้ายก็ถ้าเพิ่นออกมาทางอันนี้บ่ได้ก็ให้น้องสาขี่รถจักรหรือว่าใช้รถไถเมื่อออก
ขี่รถไถแล้วเมื่อ
ออกทางใหญ่เนาะ
รถจักรขี่บ่ได้แล้วรถจักร
อืมมันอันตรายเนาะ
มันสิโตน
อืมเป็นจั่งใดแบบเพิ่นย้านบ่
แต่ยังหันก็ยังโตนรถจักร
โอ
อื้ ม
มีแต่เอานั่งรถไถเมื่อแล้วก็ฮอดเรือนแล้วโทรเพิ่นมารับเนาะ
แต่ยังหันว่าขี่เมื่อน้ำอ้าย อ้ายงอกคือดังจักลงถึงบ่ได้ดอก บ่เอาเฮ็ดเด้อแบบนี้บ่บ่เอาเมื่อดอก
อืมบ่ต้องมีอ่าผู้นั่งแบบซ้อนเด้แม่น
ข้างหลังอีกแม่น
ให้เพิ่นนั่งกลาง ถ้าเป็นไปได้ก็ขี่รถไถแหละเนาะ
อือ
แม่นปลอดภัย
แม่น
ขี่รถไถเมือ
รถจักรมันน่ะแบบมันสิบ่เที่ยงเด้มันเป็น
ทางเราก็
แม่นแม่น
อีกตักนั่นล่ะคือโตมันนะ
อืม
มันต้องขี่บ่ได้
อืม
เพิ่นย้านเนาะเวลารถจักรมันตีงเนาะเพิ่นก็อยากกระโดด
โดย
แม่น อืม
แนมหาหยังน้อบัดนี้ ทางเราก็ภาวนาให้มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยน้องเพิ่นเนาะสาวบัว
แม่น
แม่น
อยากให้น้องเพิ่นดีเพิ่นเซาอยากให้น้องเพิ่นอาการดีขึ้นคือน้องเต้าเนาะเพราะว่าน้องเต้าก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเนาะ
แม่น
แบบ หายห่วงแล้วน้องเต้าอะ
แม่น
แม่น
แต่ยังเหลือแต่น้องสาเรานี่เนาะ
น้องเต้านี่ถ้าเวลาเราซื้อแบบของมาฝากนี่ทั้งน้องเพิ่นสิแบบอยาก คือเลือกกินเลยแต่ทั้งน้องเพิ่นนี่
บ่กิน
ก็คือบ่กินเนาะ
อือฮึ
คือน้องเต้านี่เพิ่นสิได้กินหลายอันแนวๆเนาะเพราะว่าเพิ่นอยากหยังนี่เพิ่นบอกเนาะ
แม่น
บัดเวลาเพิ่นชวนมาเพิ่นกินนี่
บ่พอบ่นี่
เบิดบาดเดียวนี่
บ่พอเนาะ
อืมอยากเห็นกินเด้เนาะกินให้เบิ่งแหน่กว่าเนาะ
อืม
เป็นขนมมันยังกินบาทเดียว
อืมอืม
บัดเพิ่นกินนะบ่บ่กินก็ นั่งอยู่แล้วสองมื้อก็ยังบ่กิน
อืม
จักเป็นจั่งใดเนาะบัดบ่อยากก็สองมื้อก็บ่กินบัดกินบัดกินหลายเนาะ
โดย กินก็กินหลาย
อยากนอนบ่จักอันนี้เนาะ
ตื่นแต่โดนบ่
ตื่นมื้อเช้าอันนี้ตอนเพิ่นมาเนี่ย
อื
อืมแต่เก่าเพิ่นก็เคยนอนเว้นนอนหยังอยู่บ่
ม
บ่ได้นอนนี่นอนดิ้นนอนหยังซื่อน่ะบ่หลับจักเทื่อดอกนอน
อืม บัดกลางค่ำกลางคืนได้ซะเพิ่นหลับเพิ่นนั่นอยู่บ่
เมื่อคืนนี่ จะหลับไวอยู่เมื่อคืน
อืมก็ตื่นมาก็คือแจ้งบ่
แจ้ง
อืมๆ
ยิ้มหยังน้อผู้สาว
เขาเยี่ยมที่ยังคาอยู่
แม่น
อืมๆ
อันหนูบูดบูดแล้วโอ้ย
คือแบบมาแต่ละมื้อนี่อาการของน้องเพิ่นนี่บ่อยู่แบบเก่าเนาะแต่ละมื้อสิเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
โอ้
ถือว่าอารมณ์ดีได้ทางน้อง ยิ้มแย้มอยู่เด้
แต่คือเฮามาบางมื้อบางมื้อก็แบบตาเพิ่นนี่แบบสดใสเนาะแต่ว่ามื้อนี้นี่สิมาก้มหน้า
ดีแล้วนะอันปกติเพิ่นสิปิ่นหน้าเข้าฟ้าเด้เนาะ
อืม
แต่ตอนนี้ฮะปกติปิ่นมาหาเราแล้ว
คือมื้อวานนี่เนาะมาคันหน้าเขาแจมื้อวานนี่เนาะ
เล็บมือยาวเนาะ
โดย
แม่น
คือทางแม่นี่ คือบ่นุ่งนุ่งส่งให้น้องเพิ่นบ่มีส่งบ่หรือว่าจั่งใด
น้อง น้องชงข้าวสั่น
บ่แบบเอาส่งขาครึ่งให้มันสบายเด้แบบบ่ต้องแบบคอยระวังคอยหยิบคอยหยังบางเทื่อเราเผลอหั้นน่ะ
อืม
นี่ก็ชงขาครึ่งนะ
อืม
ขาครึ่งแล้วชบสินไทย
อืมบ่ต้องซบบัดใส่ให้มันสบายแบบสบายๆโลดเด้อ ถ้าแบบว่าถ้าขามันบ่บ่เลิงบ่หยังเนาะสะบัว
บ่ได้เดินนะส่งอันนี้
มันจะสบายนะแม่เพราะว่ามันแบบ
อืม
เข่งขาส่งตัวนี้
เอฟ ซีว่าแม่คือบ่ใส่กางเกงให้น้องเพิ่นเพราะแบบเพิ่นคอยหยิบแล้วเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นแบบโอ๊ยเพิ่นย้านแบบว่าเวลาน้องตีงหั้นน่ะ
อื ม
เพิ่นก็ห่วงน้องเนาะ
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
น้องส่ง
อือหือ
อืม
น้องส่งตัวนี้บ่ได้เปื้อนเลยแต่ปิด
มือมือของน้องนี่ล้านเบิดเนาะ
โดย
ของน้องสัตว์กกเสาบ่สัตว์กกเสาสัตว์แป้นเนาะ
โอ้ยถ้าซ้ำเนาบ่ได้นี่
อืม
สัตว์มือยังพอไคเนาะแต่ว่าเวลาเพิ่นเอาหัวไป ฟาดที่กกเสาเนาะ
โลน โลนนั่งใกล้นี่ก็โอ้
บาด
อืม
โอ้อยู่หั่นแหละ
ถ้าเป็นมือยังไคเนาะสะบัว
ระวังเด้ออันแบบเฮาตอกหยังหั้นเด็กเด็กตะปูแบบย้านน้องเพิ่นบ่จักแบบคือแบบถอนนะบ่
ตะปู ฟาดถึกเนาะจำ
แม่น
ตะปูห้วย บ่อยากสิคิดภาพเนาะสาวบัว
ย้านเนาะ
กินบ่นางขนมนี่นาง แม่เอาไปให้ใกล้ๆเพิ่นดูค่ะ
มื้อนี้แม่ตาล มื้อนี้แม่ตาล
เดี๋ยวเพิ่น กินเอง
อยากกินอยู่บ่แกงขี้เหล็กนะฮะ
แปรงฟันแปรงหยังอยู่บ่เพิ่นกะ
บ่
อืมตั้งแต่ทางเพิ่นเป็นแล้ว
บ่ได้แพงเด้
อืม
แต่ให้บุญปากก็ยังทางยาก
อืมเนาะ
อืม
บุญปากบุญปากก็ทางยาก
พู้นแหละจนเฒ่าดีเศร้าเศร้าพู้นแหละเนาะ เพิ่นจั่งเฮ็ดเอาเอง เฮ็ดได้ซะทางน้องอ่า
แต่ว่าเป็นอย่างนั้น สบู่กับมือบ่ได้ขาด
อื
สบู่
ม
ล้างมือ
คือล้างล้างมือแต่ละเทื่อต้องใส่สบู่บ่
โดย
อ๋อ
อืม
น่ะตื่นเสียงหมาเห่าเนาะ
ไล่แม่นั่งไล่แม่มา
เนี่ยทางน้องย่านบ่นะ
คือทางน้องได้ยินเสียงดังแล้วแม่นย้านเนาะ
อืม ไผมาก็ไผมา อ่าพวมหันก็มาเฮาเนาะ
แม่น
<laughs> คลึกคึกคืน
เฮ็ดให้น้องเพิ่นตกใจเนาะ
แม่น กะพู้นแหละรออัน วันจันทร์พู้นแหละเนาะ
โดย
แม่น แต่เราได้ยิน
วันจันทร์
แม่เว้าแบบนี้เราก็รู้สึกดีอกดีใจเนาะสะบัวแบบว่าเรารู้มื้อรู้ยามเนาะ
แม่น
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 ทางลูกก็สิคอยมาอัปเดตอาการของน้องสาเพิ่นนั่นแหละเนาะ เพราะว่าหลังจากที่ว่าไปหาหมอได้กินพืชกินยาแล้วอาการสิเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ติดตามรับชมคลิปน้องเบิ่งอยู่ว่าแต่ละมื้อน้องเพิ่นมีอาการเป็นจั่งใดเนาะ
โดย
แม่น
เพิ่นยิ้มตลอดได้เนาะ
ยิ้มแล้วอารมณ์ดีบ่ได้รับข่าวดีนะฮะ ดีใจบ่นาง บ่ได้รับความกระทบกระเทือนหลายเนาะ ก็เลยจิตใจก็จักเป็นจั่งใดเนาะ ย้านระแวง ย้านไปเบิดเห็นหยังก็คือมื้อวานนี่คือกันเนาะแม่
กับตัวเอง
ย้านย้าน
มันโลนหัวตัวเองก็หลายเนาะมัน
อื ม
จักสิแม่นหยัง
อืมโลนอันเอาหัวตัวเองโลนใส่เสาอะ
คือแบบ
โลนซื่อ
ขนาดเราตำชั่วคราวก็ยังเจ็บหัวมึนหัวแต่น้องเพิ่นแบบเจตนาเอาหัวโล้นแบบ
อืม
เทื่อสองเทื่อเนาะ
ลางเทื่อนั่งอยู่ซี่ก็เอาหัวโลนแป้น
ป๊า
อื
โป่งโป่งโป่งลงเลย
ม
เผื่อเฮา
เป็นจั่งใดเนาะคือเอาโลนแบบเพิ่นมึนเพิ่นแบบ
ก็ หนักหัวบ่มันหยังบ่ฮู้หยัง
มันเป็นหนักๆแบบมันปวดๆหรือว่าจั่งใดเนาะ
แต่มันจักมันสิเป็นสิว่าแนวใดบ่ฮู้
อื
คือว่าทางน้องเพิ่นก็แบบคุมสติตัวเองบ่ได้แล้วเนาะ
ม
ก็มีแต่มัก ทำร้ายตัวเอง
มีแต่
แนมพี่แนมมาทางพี่
คอยเบิ่งอ่าทางน้องไปนี่แหละเนาะ
แม่น พวกเราก็ยังแบบอยากช่วยน้องเพิ่นอยู่เนาะสะบัวเนาะ แต่เราก็ยังบ่มีเงินมีทองเนาะ ก็มีแต่ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่น
เลย
คือติงบ่ไหลเด้นะเนาะสมมุติเรื่องสิตัดเล็บตัดหยังเพิ่นนี่เนาะ
อยากให้น้องเพิ่นนั่งเหยียดแข้งเบิ่งเด้จักบาทเนาะแม่เนาะ คือแบบเบิ่งตั้งแต่เรามานี่ก็เห็นน้องเพิ่นนั่งแบบนี้ก็โดนแล้วคือสิเมื่อยเนาะ
เบ็ด เบ็ดนี่แหละ
อืม
ขณะกลางคืนบ่เห็นเหยียดอยู่
อืม เวลาเพิ่นเหยียดอยากให้แม่นวดให้เพิ่นบีบให้เส้นบ่ให้มันจ่องมันหยังเนาะ
ไปนวด นวดเช้านี่นวดไปนวดมากับ ฝ่ามือปวดแม่
อา
อื ม
บ่นวดได้แม่บ่นวดได้บัดนี้ว่ะตีแม่นะว่ะ
อื ม
อืมอืม
เพิ่นเจ็บบ่นี่นะของในคนบ่ปากเนาะ
เนาะ ย้านแบบว่าแบบเอ็นเพิ่นมันจ่องเราไปบีบแล้วเจ็บเนาะ
แม่น
เพิ่นยืนเด้เพิ่นยืนแม่เพิ่นนั่งนวดนวดแข้งเพิ่น
แต่ว่าอากาศร้อนๆแบบนี้เนาะถ้าว่าเป็นไปได้อยากให้ทั้งแม่พาน้องสาลงตะลุ่มตะลางสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็พาย่างเนาะจักรอบสองรอบ
เผื่อเพิ่นสิลงหัวคันไดอีก
อืมเพราะว่าเถียง
แต่ว่า
นานี่ก็สูงเนาะสูงพอสมควร
บัดเพิ่นลงเองนี่ลงได้เนาะ
บัดอยากลงก็ลง
จักเป็นจั่งใดเนาะแม่เนาะอาการ
อืม
เนาะบ่ฮู้เนาะ
ของน้องเพิ่นนี่ บัดสมมุติว่าเวลาแม่อยากพาเพิ่นลงนี่ลงยากแต่เวลาน้องเพิ่นอยากลงเองนี่แบบสะดวกสบายสะบัวแบบบันไดก็บ่ตกอีก
บ่ได้
อืมอืม
ทั้งๆที่น้องเพิ่นก็คือเราเห็นอาการของเพิ่น
ลงเองบัดอยากลงนะ
ก็คือมื้อวานเนาะเรามาทันตอนน้องเพิ่นย่างได้เนาะป๊าดไวขนาด
เฮ็ดหยังจังว่าน้องหยังได้แบบตัดเล็บตีนเพิ่นบ่
จักมันแบบไรเนาะเองขนองยายบ่ฮู้ใดบ่ฮู้
แม่แม่มื้อวานนี่แม่เพิ่นมัดผมแล้วบัดนี้
อืม
เพิ่นแล่นหนี
ลูกย่างเองเลยบ่
แล่นหนีหันหน้าไปแจพู้นมื้อวานนี่
อื
แม่เพิ่นบอกว่าน้องเพิ่นมักอยู่แจนั่นแล้วก็หันหน้าเข้าแจมักขนาดแจน่ะบ่รู้ว่ามีอิหยัง
ม <laughs> อืม
ว่ามีหยังอยู่เจงคืออยู่แต่เจหั่นกินข้าวก็ตั้งเทื่อก็ไปเอาที่ข้าวมานั่งอยู่เจหั่นว่ะ
เพิ่นไปเอามาเองเลยบ่
อืม
เอามาเองบัดไป
อืมนั่งอยู่แจเลย
เดี๋ยวนี้เพิ่นสิคอยลุกไล่เด้มันค่ำมันแดด
คันว่าน้องมักแจนั่นเนาะเราก็อยากให้แม่ปัดทำความสะอาดแจนั่นแล้วก็เอาสาดเอาหยังไปปูแจนั่น
เออๆๆ
เพียงนั้นมันจะเป็นของพ่อเพิ่นอายุนี้นะ
อืม
จักแม่นหยังบ่จักของพ่อเพิ่น
โดยโดย
อืมๆ
อาก็ดีอกดีใจนำเด้อแม่เด้อที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดียื่นมือเข้ามาช่วยเนาะ
โดย โดย
ก็ขอให้ภาวนาให้น้องเพิ่นนี่ให้ดีให้เซาไวๆเนาะไปหาหมดหาหมอก็
อืมสาธุให้ดีให้เศร้า
กวดโรคอันใดก็ให้พบให้เจอให้รักษาได้เนาะ
แม่น
ให้หายไวๆเนาะ
ให้เศร้า
แม่น ทางลูกก็สิบ่รบกวนทางน้องสากับแม่เนาะมื้อหน้ามื้อในพู้นแหละวันจันทร์ก็สิมาอัปเดตอาการน้องเพิ่นว่าเพิ่นสิได้ไปหาหมดหาหมอหรือบ่แต่ว่าจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ
อาๆใครดอกทางน้องเพิ่นก็ยิ้ม
แต่ว่ามื้อนี้นี่จักเป็นจั่งใดน้อคือมีแต่ยิ้มน้องสาหึเอาเอ้ยกลับกันเด้อล่ะเด้อ
อยู่ผู้เดียว
โดย
ดีให้เซาไวๆเด้อนางเด้อสบายดีเด้อทางแม่
โดย สบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี
โดยโดยมื้อหน้ามื้อในสิแวะมาเยี่ยมยามใหม่เนาะ
ดี
โดยโดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ทางสาวบัวก็ได้แวะมาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่าดีอกดีใจนำน้องเพิ่นที่มีผู้ใหญ่ใจดีทางสาวอ่ามุกลาวันเนาะหรือว่าเข้ามาช่วยทางน้องเพิ่นเพราะว่าทางเฮาก็ถือว่าอยากให้อ่ามีผู้ใหญ่เนาะหรือว่าเข้ามาช่วยเหลือทางน้องเพิ่นอยากให้พาทางน้องเพิ่นนี่ไปหาหืดหาหมอนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
ก็เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็ขาดการอ่ากินหืดกินยาหรือว่าไปหาหืดหาหมอนี่ถือว่าล้นนานแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นหายไวๆเนาะ ก็ดีอกดีใจที่มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่ามีผู้ใหญ่เนาะใจดีอยากเข้ามาช่วยเหลือทั้งน้องเพิ่นอีกก็อยากให้สาวบัวเป็นสะพานบุญก็ยินดีเด้อสาวบัวก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้กับทั้งน้องเพิ่นเนาะ อ่ะจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี